ตลอดเส้นทางของการสร้างบารมี สิ่งที่เราไม่คาดคิด มักจะเกิดขึ้นเสมอๆเราต้องรู้จัก จับแง่คิดมุมมองให้ดี ต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส หรือเปลี่ยนขยะให้เป็นปุ๋ย เพราะทุกๆปัญหา ล้วนมีทางแก้ไข ปัญหาน่ะมีไว้ให้แก้ ไม่ใช่มีไว้ให้กลุ้ม แต่วิธีการแก้ไขนั้น ต้องแก้ที่ต้นเหตุของปัญหา ก็คือกิเลสในใจของเรานั่นเอง โดยการน้อมนำใจเนี่ยกลับนำมาเก็บไว้ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เมื่อใจสงบ จะพบเห็นช่องทาง แห่งการแก้ปัญหา และปัญหาที่ดูเหมือนว่าเลวร้าย ก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดี ชีวิตที่เคยมืดมิด ก็จะกลายเป็นชีวิตที่สดใส การหมั่นทำใจให้หยุดให้นิ่ง ให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใสอยู่เสมอ เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องหมั่นประพฤติ ปฏิบัติกันให้ได้ทุกๆวัน เพราะจิตที่ผ่องใส คือหลักที่สำคัญในการแก้ไขปัญหาชีวิตนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในคาถาวัตถุ อภิธรรมปิฎกว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ เจตยิตวากัมมังกโรติ กายเยนวาจายะมนัสสา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรม บุคคลคิดแล้วจึงทำกรรมด้วยกาย วาจาใจ กรรมก็หมายถึงการกระทำ ซึ่งไม่ได้หมายเฉพาะ การกระทำทางกายเพียงอย่างเดียวนะจ๊ะ แต่รวมไปถึงการกระทำทางวาจา และทางใจด้วย ภาษาพระท่านใช้คำว่า กายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม การกระทำที่จะให้ครบองค์ประกอบที่เรียกว่ากรรมนั้น มีความละเอียดอ่อนพอสมควร พระองค์ทรงแนะนำ ให้สังเกตที่เจตนาเป็นหลัก เช่น เราเดินไปบนถนน ในเวลากลางคืน อาจเดินเหยียบมด หรือแมลงตายโดยไม่ได้เจตนา แม้จะฆ่าสัตว์ตายอย่างนี้ ก็ไม่ครบองค์ประกอบของปาณาติบาต คือ เราไม่รู้ว่ามีสัตว์นั้นอยู่ ไม่ได้มีความตั้งใจ ที่จะทำให้สัตว์นั้นตาย และไม่ได้เพียรพยายามเพื่อจะฆ่าสัตว์นั้น การที่เราไม่ได้มีเจตนา ถึงแม้จะส่งผลเป็นวิบากอยู่บ้าง แต่ก็ไม่รุนแรง แต่กับผู้มีเจตนาฆ่าสัตว์ สำหรับการกระทำทางวาจาก็เช่นเดียวกัน ก็ให้ดูที่เจตนาเป็นหลัก ถ้าไม่มีเจตนาประสงค์ร้าย ก็ไม่ถือว่าเป็นบาปกรรม ส่วนการกระทำทางใจนั้น เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน เนื่องจากจิตกับใจนี่นะมันคนละอย่าง จิต เป็นองค์ประกอบย่อยของใจ ใจ ประกอบด้วยธาตุเห็นธาตุจำ ธาตุคิด ธาตุรู้ ธาตุทั้งสี่นี้ อยู่ที่เบาะน้ำเลี้ยงหัวใจ ทำหน้าที่แตกต่างกันออกไป เฉพาะความคิดนั้น อยู่ท่ามกลางดวงจิต จิตจึงมีหน้าที่คิดอย่างเดียว ความคิดนั่นแหละ คือการกระทำทางใจ เมื่อจิตคิดดีก็ทำให้ใจผ่องใส ถ้าจิตคิดเรื่องกามคิดเรื่องพยาบาท หรือเบียดเบียน คิดโลภอยากได้ของคนอื่น ใจกับสมองไม่ผ่องใส ดังนั้น เรื่องของใจนั้นจึงเป็นเรื่องใหญ่ ที่ต้องให้ความสำคัญ เพราะถ้าคิดดี ก็จะนำไปสู่การพูดดีและทำดีตามไปด้วย จิตจะเป็นตัวสั่งงานที่สำคัญ จะประพฤติผิดศีลผิดธรรม หรือทำความดี ทั้งทางกายวาจาและทางใจ ก็ขึ้นอยู่ที่ดวงจิตว่า หมองหรือใสนั่นเอง ในสมัยพุทธกาล มีลัทธิของนิครนนาถบุตร ได้สอนว่าการกระทำทางกาย หรือกายกรรม สำคัญกว่าการกระทำทางใจ ซึ่ง เป็นคำสอน ที่ขัดแย้งกับแนวความคิดในพระพุทธศาสนา ทำให้เกิดการโต้วาทะกันขึ้น ระหว่างพระผู้มีพระภาค กับสาวกของเจ้าลัทธิมิจฉาทิฏฐิ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับฟังกันเลยนะจ๊ะ สมัยหนึ่ง เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณ ปาวาริกัมพวัน ใกล้เมืองนาลันทา ฝ่ายนิครนนาถบุตร อาศัยอยู่ณเมืองนาลันทา พร้อมด้วยบริษัทนิครนจำนวนมาก สมัยนั้นมีนิครนชื่อว่า ทีคตะปัสสี เที่ยวบิณฑบาตไปในเมืองนาลันทา หลังกลับจากบิณฑบาตแล้ว ก็เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้สนทนาปราศัยกับพระพุทธองค์ ครั้นผ่านการปราศัย พอให้ระลึกถึงกันแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสถามทีคตะปัสสีนิครนว่า ดูก่อนทีคตะปัสสี นิครนนาตบุตร บัญญัติกรรมในการทำบาปกรรมและความเป็นไป แห่งบาปกรรมไว้เท่าไร ทีคตปัสสีนิครนก็ได้ทูลว่า นิครนนาตบุตร ไม่ได้บัญญัติว่าเป็นกรรม แต่บัญญัติว่าเป็นทันดะ ซึ่งแปลว่าโทษ เมื่อถูกถามว่านิครนนาตบุตร บัญญัติทันดะในการทำบาปกรรม และความเป็นไปของบาปกรรมไว้เท่าไร เขาทูลตอบว่า ข้าแต่ท่านพระโคดม นิครนนาตบุตร ย่อมบัญญัติ ทันดะในการทำบาปกรรม และความเป็นไปแห่งบาปกรรมไว้สามประการคือ กายทันดะ วจีทันดะ และมโนทันดะ เมื่อถูกถามต่อว่าบรรดาทันดะทั้งสามประการนั้น ทันดะไหนมีโทษมากกว่ากัน เขาก็ตอบว่า บรรดาทันดะทั้งสามประการ นิครนนาถบุตรบัญญัติว่า กายทันดะมีโทษมากกว่า ทีฆตปัสสีนิครน ก็ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้ากลับคืนบ้าน เพื่อแลกเปลี่ยนทัศนะว่า พระองค์ทรงบัญญัติทันดะ ในการทำบาปและความเป็นไปแห่งการทำบาปไว้เท่าไหร่ ทรงตอบว่า ตถาคตไม่ได้บัญญัติว่าเป็นทันดะ แต่บัญญัติเรื่องของกรรมเอาไว้ และก็แบ่งกรรมออกเป็นสามประการคือ กายกรรม วจีกรรมและมโนกรรม เมื่อทูลถามว่าบรรดากรรมทั้งสามนั้น กรรมที่เกิดจากการทำบาปชนิดไหน มีโทษมากกว่า ก็ได้รับพุทธพยากรณ์ว่า มโนกรรม มีโทษมากกว่า เมื่อทีฆตปัสสีนิครน ได้แลกเปลี่ยนทัศนะ กับพระพุทธองค์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ลุกจากอาสนะ กลับไปหานิครนนาถบุตรผู้เป็นศาสดาของตัวเอง สมัยนั้น นิครนนาถบุตร นั่งแวดล้อม โดยคฤหัสถ์บริษัทเป็นจำนวนมาก มีอุบาลีคฤหบดี เป็นหัวหน้า ได้บอกเรื่องการเจรจาปราศัย กับพระผู้มีพระภาคเจ้าทุกอย่าง ให้ทุกคนในมหาสมาคม ได้รับฟังกัน จากนั้นนิครนนาถบุตร ก็กล่าวชื่นชมทีกตปัสสีว่า เป็นผู้กล่าวได้ถูกต้องแล้ว ทีกตปัสสีนิครน พยากรณ์ให้กับพระสมณโคดมฟัง สมกับเป็นผู้รู้ทั่วถึงธรรมของเรา ผู้เป็นศาสดา ในขณะเดียวกัน อุบาลีคือหบดีผู้ถือตัว ว่าเป็นศิษย์เอกฝ่ายคฤหัสถ์ และเป็นอุปถากคนสำคัญ เหมือนอู่ข้าวอู่น้ำ ของพวกนิครนทั้งหลาย ก็ได้พูดจาโอ้อวด ท่ามกลางมหาสมาคมว่า ข้าพเจ้า อยากจะไปโต้วาทะ กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้าง ถ้าพระสมณะโคดม จะยืนยันกับข้าพเจ้า เหมือนอย่างที่ยืนยันกับท่านทีฆตปัสสี ข้าพเจ้าก็จะพูดตะล่อม วกไปวนมา หว่านล้อมให้งง เหมือนคนที่แข็งแรงจับแกะขนยาว ฉุดกระชากลากไปมาจนงงงวย ข้าพเจ้าจะขจัดบทขยี้ วาทะของพระสมณโคดม โดยวาทะอันเฉียบคมที่ได้ศึกษามาดีแล้ว เหมือนคนที่แข็งแรงเป็นนักเลงสุรา จับไหสุราคว่ำลง หงายขึ้นเขย่า จนน้ำสุรากระชอกจากไหจนหมด ท่านผู้เจริญ เอาเถิด ข้าพเจ้าจะขอไปโต้วาทะในเรื่องที่พูดกันนี้ กับพระสมณโคดมเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น เราค่อยมาติดตามฟังกัน ในตอนต่อไปนะจ๊ะ เราจะเห็นได้ว่าการบำเพ็ญตบะของนักบวช หรือลัทธิอื่น ในสมัยพุทธกาลนั้น ส่วนมากแล้วยังเป็นสิ่งที่เจือด้วยกิเลส และยังมีอุปกิเลส ฝังแน่นอยู่ในใจอีกมาก ทั้งๆที่ไม่รู้จริง ก็แสดงตนเป็นผู้รู้ มักโอ้อวด รุกรานสมณพราหมณ์ และกล่าวข่มในเรื่อง ความเคร่งครัดของตัวเอง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความ เคร่งครัดทางกาย เช่นการทรมานกายตัวเองโดยการนอนบนหนามบ้าง ยืนขาเดียว อ้าปากกินลม นุ่งลมห่มฟ้าบ้าง จากนั้นก็ชอบนั่งแสดงตน ในทางที่คนเดินผ่านไปมา เพื่อให้คนเห็นและเคารพสักการะ ส่วนการบำเพ็ญตบะในทางพระพุทธศาสนานั้น เป็นไปเพื่อความมักน้อยสันโดษ ปฏิบัติเพื่อให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานอย่างเดียว ซึ่ง เราจะต้องศึกษากันอย่างรอบคอบ เพราะความรู้มีไว้ให้ศึกษา แต่ต้องศึกษาในสิ่งที่ถูกที่ควร ที่ท่านผู้รู้ทั้งหลาย ท่านได้ทดลองพิสูจน์มาแล้ว ถ้าเราดำเนินตามรอยท่านผู้รู้ อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชีวิตเราก็จะไม่ผิดพลาด จะมีสวรรค์ และนิพพานเป็นที่ไปกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ